นี้มาเป็นครอบครัวเลย น่ารักมากๆเลย นะฮะ และสื่อมวลชนมาเยอะมากจริงๆบางคนไม่ได้พบหน้าค่าตากันมานานก็เจอกันงานนี้ เอาละฮะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วง สุดท้ายแล้วนะครับซึ่งก็ยังเหลือนักแสดงอีกหนึ่งท่านที่จะมาพบกับทุกท่านนะครับ เป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะครับที่รอคอยที่จะมาพบกับแฟนๆ Netflix ทุกคนครับ เดี๋ยวตอนนี้เราให้ครอบครัวคณารถได้ถ่ายภาพร่วมกับพี่ๆสื่อมวลชน และระหว่างเดินทางไปก็จะมีพี่ๆสื่อมวลชนมาต้อนรับนะฮะรวมถึงแฟนๆวันนี้มาต้อนรับกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง เพราะนี่คือคอนเทนต์ไทยคอนเทนต์ที่น่าภูมิใจของคนไทยจริงๆกับ190ประเทศทั่วโลกที่จะได้รับชมกันด้วยเราจะได้ทำให้ทั่วโลกได้เห็นว่าคอนเทนต์ไทยของเราก็ไม่ธรรมดาเช่นกันฮะงานของเรามีคุณภาพแน่นอน และที่สำคัญคือทุกผลงานอยู่บนแพลตฟอร์มของ Netflix นะคะแพลตฟอร์มระดับโลกที่ได้รับการยอมรับและก็มีแฟนๆมากมายที่ติดตามครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีเหงาไหมฮะ
คุณ ไม่เหงา
คุณดูเหงานะ
มาเรื่อยๆทยอยมาสวัสดีครับคุณบอยสวัสดีอีกครั้งครับ
มาเรื่อยๆนะโอเค สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่พีครับ
สวัสดีทักทายแฟนๆที่รับชมผ่านไลฟ์หน่อยได้ไหมฮะ
สวัสดีครับผมผมบอยปกรณ์ครับก็เป็นหนึ่งในนักแสดงครับที่จะโผล่หน้าอยู่ใน Netflix ปีนี้
นี่
ครับผม
คุณการที่มีผลงานอยู่ใน Netflix คือความภาคภูมิใจของนักแสดง
จริงๆใช่ครับผม
หรือเชื่อมั่นว่าอย่างนั้น รู้สึกยังไงบ้างฮะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ Netflix
ก็ดีใจครับดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งใน แคมเปญของ Netflix ปีนี้นะครับผมแล้วก็
ได้ครับผม ได้ครับ
ตื่นเต้นแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รอรับชมผลงานที่เราได้ ทำมันลงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะ enjoy แล้วก็ happy กับมัน
และไม่ใช่แค่คนไทยที่ดูเท่านั้นยังมีอีก190 ประเทศทั่วโลก
ถูกต้อง ถูกต้องนะฮะ 190 ประเทศทั่วโลกนะฮะก็ทุกประเทศก็ต้องไปเรียนภาษาไทยมานะครับผมเพื่อ
หนังครับหนังครับ
เพื่อที่จะมาดู
ถูกต้อง
คุณให้เขาได้มีการพากย์เสียงเลยไหมฮะหรือยังไง
หนังครับ
ก็เป็นซับไตเติล
นะ วันนี้6 โมงเย็นรู้กันหมดทุกเรื่องแน่นอน
ถูกต้องครับเดี๋ยว6
อะไรนะ
โมงเย็นจะรู้ว่าผมร่วมอยู่ในโปรเจกต์ไหนเรื่องอะไรครับผม
หนังเกาหลีอ่ะ ที่แบบว่า
แต่เมื่อกี้ประมาณ4 โมงกว่าๆนิดๆมีปอยตรีชฎา
ล่ากันอยู่ในนรก มีจระเข้
ครับผม
spoil ไปแล้ว
แบดแลนด์ฮัน
สอง
หลุดไปแล้ว
เตอร์ครับ
หลุดไปแล้วสองเรื่อง
ยังไง
เล่าใหญ่เลย
เต็มที่เลย
ถ้าไม่ห้ามเล่าใหญ่เลย
ไม่ก็ไม่ตัดซะด้วย
นะฮะวันนี้สร้างตำนาน
อ๋อตอนนั้นน่าจะ
เรียบร้อยนะฮะ
เมื่อกี้ฝากเต๋อไปสะกิดแล้วเดี๋ยวฝากคุณอีกคนหนึ่งถ้าเจอปอยตรีชฎาฝากสะกิดปอยตรีชฎา
แปลกๆเหรอ ก็ไม่ได้แปลกมากอะนะ โอเค
ได้เลย
ครับผม
ไม่พลาด
เอาฝากอะไรทิ้งท้ายกับแฟนๆหน่อยฮะ
ครับผมก็เดี๋ยวรอรับชมผ่านไลฟ์กันนะฮะก็เดี๋ยวดูกันว่า6 โมงเย็นนะฮะนักแสดงที่แบบว่ามาเดิน แน่ครับ
ครับลูกอันนั้นแหละใช่เลยครับผม
ร่วมอยู่ในโปรเจกต์นี้ให้อะไรยังไงบ้างถึงได้ทราบแน่นอน
มะขามหวาน
รับรองการันตีความยิ่งใหญ่ของงานของเราในค่ำคืนนี้อย่างแน่นอน
ต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยนะมีคนดูเรา
พูดได้ใช่ไหม โอเค
ฝรั่งเศสแล้วกัน
ได้ครับก็ฝากผลงานนะครับสำหรับ
ขอเป็นฝรั่งเศสได้ไหม
อย่าให้มันลำบากเลย
ภาพยนตร์ นะครับของพี่เวียนะครับใน Netflix
โอเคบอยปกรณ์ครับ
ใช่ลูก เป็นไง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
บ้างสนุกไหมลูก
ผมขอบคุณฮะขอบคุณฮะ
ครับ
สนุกไหมคะ
เชิญครับเดี๋ยวเชิญคุณที่ backdrop ครับ
สนุกไหม
วันนี้สื่อมวลชนมากมายนะฮะ
สนุกไหม หนังพ่อใน Netflix สนุกไหมคะ
แล้วก็มีแฟนๆที่รับชมผ่านทาง
เย
TikTok
้โอเคโอเค
Netflix TH
ขอบคุณครับ
YouTube Netflix Thailand ครับ
บ๊ายบาย
บางเรื่องเนี่ยเห็นเป็นแค่เงาเงาอยู่เลยครับ
photo booth ลูกตายแล้วแล้ว
นะฮะเพราะฉะนั้นต้องติดตาม 6 โมงเย็นเป็นต้นไปรู้แน่นอนว่าใครอยู่เรื่องไหนและจะได้คอยตามเชียร์กันนะครับและมาถึงสุดท้ายครับ บุคคลท่านนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มาการันตีถึงผลงานคุณภาพที่มาร่วมงานกับ Netflix นะครับอยู่วงการมาอย่างยาวนานเช่นกันครับขอเสียงต้อนรับคุณนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี พี่นุ่นมาทางนี้ก่อนพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายทุกท่านที่อยู่ที่นี่รวมถึงทางไลฟ์นะครับที่รับชมอยู่
ค่ะสวัสดีนะคะทุกคนที่อยู่ที่นี่
นะครับให้ติดตามเนาะ
ใช่เพราะว่าตื่นเต้นมากเพื่อนๆ
เพราะว่าการร่วมงานกับ Netflix บอกเลยว่า ความภาคภูมิใจของนักแสดงคนหนึ่งได้ไหมครับพี่นุ่น
โอเค
ก็ขอบคุณแฟนๆที่มา
โอเคลูก
ดีใจมากๆค่ะเล่นด้วยแล้วพูดอลังการ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
คือเชื่อว่าแฟนๆของพี่นุ่นก็น่าจะตั้งตารอว่าพี่นุ่นจะเล่นเรื่องอะไรและแสดงเป็นใครถูกต้องไหมครับพี่นะครับแต่ตอนนี้บอกไม่ได้เราจะพูดเท่าที่เราพูดได้ไม่รู้เรื่องของพี่นุ่นจะเป็นเรื่องราวอะไรพูดได้ไหมครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เห็นไหมตัวจริงตัว
เมื่อกี้เขาบอกว่ามีคน
ต่อ ปอยมีสดาหลุด ต่อยังไม่พูดแต่ปอยหลุดไปแล้วเรียบร้อยแต่นี่คือตัวจริงฮะไม่มีหลุด ไม่ใช่ว่าเราตั้งใจว่าเดี๋ยวจะให้ไปชมกัน